โดยหลักการเวลาหมอจะรักษาคนไข้นะครับ ก็คงต้องดูว่ายาที่มารักษาเนี่ยหนึ่งมีประสิทธิภาพดี สองก็คือว่าไม่มีผลข้างเคียง แล้วก็สามมีความเหมาะสมกับคนไข้นั้นๆ เพราะการให้ยาแต่ละครั้งเนี่ยคนไข้แม้จะเป็นโรคเดียวกันนะครับ แต่ถ้าคนไข้ไม่เหมือนกัน วิธีการรักษาก็จะแตกต่างกันนะครับ แต่ในเชิงที่มีผู้ป่วยจำนวนมาก สิ่งที่เราจะต้องพิจารณาจะต้องมีมากขึ้นกว่าการรักษาผู้ป่วยแต่ละคนนะครับ นอกจากเรื่องประสิทธิภาพ นะครับ สมมติถ้ายาในการรักษาคนจำนวนมากๆ ถ้ายารักษาสามารถทำให้ผู้ป่วยหายได้ ดีกว่าไม่ให้ยาเลยเลย สัก 30% หรือ 40% หรือ 50% นี่ก็ถือว่าดีมากแล้วนะครับ แต่ที่แน่นอนที่สุดก็คือยาจะต้องมีความปลอดภัยนะอย่างน้อยต้องไม่ทำให้ผู้ป่วยอาการแย่ลง ประการที่ 3 ก็คือการให้ยา ในการรักษาผู้ป่วยจำนวนมากในการระบาดเนี่ยเราต้องคำนึงถึงสถานการณ์การระบาดด้วย นะครับถ้าในกรณีที่ผู้ป่วยเป็นแสนเป็นล้าน เราจะเอายาอะไรที่มาให้ผู้ป่วย รวมทั้งความสามารถในการจัดบริการนะครับที่สามารถดำเนินการได้ อันนั้นคงเป็นหลักการกว้างๆ แล้วเราก็พบว่ายาฟาวิพิราเวีย เป็นยาที่เราสามารถหามาได้ ราคาก็ไม่ได้แพงเกินไปมากนัก รวมทั้งจากการศึกษาเบื้องต้นนะครับจากประสบการณ์ของคุณหมอในการรักษายานี้ทำให้ผู้ป่วยที่มีอาการไม่รุนแรง รักษาแต่เนิ่นๆ โอกาสที่จะกลับไปเป็นอาการรุนแรงก็ลดน้อยลง รวมทั้งหายกลับบ้านได้มากนะครับ จากนั้นก็จะมีการรวบรวมข้อมูล แล้วก็มีการปรึกษาทางคณะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ อย่างที่กระทรวงสาธารณสุข ได้มีการประชุมที่เราเรียกว่า Emergency Operation Center หรือ EOC ทุกวัน เพราะฉะนั้นการพิจารณาต่างๆ ก็จะผ่านคณะผู้เชี่ยวชาญ ทั้งเรื่องของการรักษาเรื่องของการป้องกันควบคุมโรคมาเป็นระยะระยะ